มีคอนยังคล่องเลยนะแล้วก็รถเข้ามาทางไอ้ สีนุชจะ รอสัญญาณไฟจะว่าช่องขวาช่องซ้ายดี
พอทราบค่ะแจ้งว่าให้เปิดไฟฉุกเฉินไว้ตลอด
ครับทราบสีนุชกำลังเขียวรับนะ เร่งเข้ามาเลย รับทราบสีนุชพนักงานทราบว่าคนให้เข้าช่องซ้าย ใช้ช่องซ้ายนะ
ทราบแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ทราบ
นเรนทรเปลี่ยน
ช่วยประคองหน่อยช่วยยก ยัง
ลุกไม่ได้ลุกไม่ได้
ยังไม่คลอดยังไม่คลอดยังไม่คลอด ยังไม่คลอดยังไม่คลอดครับยังไม่คลอด
ยังไม่คลอดยังไม่คลอดแต่ลุกไม่ไหว
มาช่วยกันช่วยประคองเลยมาช่วยประคองเลย ยังครับยังครับ ยังครับยังครับยังไม่คลอด เข้าไปฝั่งนู้นคนหนึ่งอ่ะ ค่อยค่อยค่อยจับขาน้องคนด้านหัวคนหนึ่งก็ช่วยประคองมา
เออไม่ค่ะอยู่ข้างล่างอยู่ค่ะอยู่ใต้ตึก
เดี๋ยวพี่สไลด์มาเลย
โอเคโอเค
ขอบคุณมากนะคะ